ตื่นมาปริ้นป้ายแต่เช้าค่ะทุกคน เช้านี้ออเดอร์ พวงหรีดนะคะ ก่อนไปทำงานจะแวะไปส่ง เพราะว่าเขา จะได้เอาไปที่ทำงานด้วยเลยนะคะ นี่เลย เราก็ใช้โปรแกรมที่เราขายนี่แหละค่ะ แล้วก็มาเตรียม ดอกไม้ให้ลูกค้านะคะ เมื่อคืนลูกค้าสั่ง ออนไลน์เข้ามาแล้วเราก็หลับไป <laughs> เพิ่งได้มาสรุปยอดให้ตอนเช้า แล้วก็มาเร่งติดป้ายกันเลยค่ะ เพื่อจะเตรียมตัวไปให้พร้อม กับ การไปส่งแล้วก็ไปทำงานไปด้วยนะคะ นี่ มาติดป้ายกันค่ะ วิธีติดป้ายเราก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้แม็กยิงนะคะ แม็กเข้าไปกับ ไม้นะคะ อ้าวมีปัญหาละ โอเค นี่วันนี้นะคะเจ้า มีตัง ป่วย โดนข่วนโดนกัดโดนอะไรไม่แน่ใจเนี่ยอ๋อแผล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอบคุณออเดอร์วันนี้นะคะก็จะมีพวงหรีดแล้วก็ดอกไม้นะคะเดี๋ยวให้พ่อบ้านไปส่งค่ะวันนี้จะมี นัดพระภิกษุก็เลยจะไปแต่เช้านะคะแต่อันนี้ก็จะเกือบไม่เช้าแล้วนะวันนี้ขอให้เป็นวันที่มีความสุขในการทำงานนะคะ เป็น
เย้ส่งพวงหรีดเสร็จแล้ว อ้าวแล้วก็มาลุยงานประจำกันต่อเลยค่ะ หลังจากเลิกงานประจำนี่เลยออเดอร์พวงหรีดพัดลมก็ลุยสิคะ นี่เลยเราก็จะประกอบพัดลมนะคะแล้วก็ติดป้ายติดโบแล้วก็เอาไปส่ง ค่ะสำหรับโปรแกรมของเรานะคะ ก็ตัวนี้เลยค่ะ e-card นี่เลย แป๊บหนึ่งเนาะ คอมเราจะแบบว่า <laughs> คอมคุณปู่จะช้านิดนึง เปิดออกมาเราก็จะสามารถพิมพ์ข้อความนะคะ อันนี้จะเป็นข้อความเป็นภาพเป็นคลัง แล้วก็ ขนาดกระดาษตรงนี้นะคะ เราจะตั้งค่าไว้ มีหลายอย่างเลย อันนี้นะคะที่เราตั้งค่าสามารถตั้งค่าเองนะคะ พัดลม แล้วก็ป้ายพัดลม อันนี้พัดลมเล็กกว่าเนาะ อันนี้ก็พวงหรีด อันนี้เราก็จะเลือกที่พัดลม 22 นิ้วก็ได้ โอเค เราก็จะมาเลือก พิมพ์ข้อความ อันนี้ก็จะขึ้นข้อความให้นะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ กรอบเราก็จะมีให้เลือกตรงนี้เยอะเลย จะเอากรอบแบบไหนนะคะ ก็แล้วแต่ นี่เลย ชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลย อันนี้ก็ สวยดี มีหลากหลายแบบ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ ง่ายดี สวยดี นี่กรอบเล็กๆก็มี แล้วก็ กรอบใหญ่ มีหลากหลายเลยค่ะ อันนี้ก็สวยดี ก็สวย เราจะเลือกอันนี้ได้แล้วกันนะคะ แล้วก็กดพิมพ์เลยค่ะ นี่เลย อุ๊ย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่กระดาษไว้เลย แล้วก็จะปริ้นป้ายออกมา